สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนก
แม่วันนี้คึกคักเพราะว่าเกาะกระแสข่าวเราไม่ได้มายามวิกาลค่ำคืน
วันนี้มาเย็น
มาเย็น
มาวันหยุดด้วย
อ่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มามาสดเอาวันเสาร์ไม่ได้สดวันพฤหัสคือถ้าคุณผู้ชมรับชมอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเสาร์นะคะเย็นวันเสาร์สี่โมงเย็นของวันเสาร์ที่
ใช่
สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นหมายความว่าคุณกำลังชมสดอยู่หรือว่าบนหน้าจอนะคะมุมขวาตรงโลโก้ ideatv8 เนี่ยมีคำว่าสดอยู่คุณสามารถสื่อสารกับเราโดยตรงได้เลยโฟนอินก็คือ
อือหือ
ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง ส่วนหลังไมค์ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ที่เราเลื่อนมาเป็นวันเสาร์เพราะว่ามีคนช่วงระหว่างที่เรา rerun อยู่ก็มีคนโทรถามโทรเข้ามาหลังไมค์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด ว่าคือเขาคงจะได้ตามในโลกออนไลน์ว่าเอ๊ะ
อือหือ
พี่กอฟเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอทำไม
<laughs> ทำไมยังมีหน้าอยู่หน้าจอ
ทำไมยังมาออกเอ่อยังทำไมยังมีหน้ามาออก
ยังมีหน้ามาออกอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยสงสัย
ค่ะ
แต่นั้นเป็นเทป
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมเข้าโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เลยเข้าครั้งแรกสองวันกะว่าจะออกมาจากรายการทันเมื่อวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
แต่เพียงว่า เย็นวันพุธเนี่ยเริ่มมีอาการกลับมาอีกรอบนึงก็เลยตัดสินใจว่า
ค่ะ ค่ะ
เข้าแอดมิดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ให้ให้สุดให้ยาวไปเลย แล้วก็เท่าเท่ากับว่าผมนอนโรงพยาบาลห้าวัน
ค่ะ เอาแบบให้ไหวจริงๆเอาแบบให้ไหวจริงๆ
ใช่จนหายสนิทจริงๆครับ เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี ครับ
อ๋อเป็นไข้หวัดใหญ่
ครับมีสองบ้านเรามีสองสายพันธุ์ซึ่งล่าสุดได้มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอได้เลยได้ความรู้เขาบอกว่า
ค่ะ อ่า
ไข้หวัดสายพันธุ์ A เนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ที่น่ากลัวที่สุดรองลงมาจากพวก
ค่ะ
เอช วัน เอ็น วัน
ค่ะ
หรือไข้หวัด สองพันเก้า ในสมัยก่อน แต่ของผมเนี่ยโชคดีที่เจอไข้หวัดสายพันธุ์ B ซึ่งเป็นเป็นไข้หวัดปกติ แต่อาจจะรุนแรงมากกว่าไข้หวัดทั่วไป
ค่ะ
ก็เลยต้องต้องถึงขั้นแอดมิด
อืม
เนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียเรื่องของร่างกาย มีการเมื่อยกล้ามเนื้อบางส่วน แต่ไม่มีไข้
พักผ่อนน้อยหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานเนี่ยผมไม่ได้แอดมิดมาอย่างน้อยเป็นสิบกว่าปี แล้วก็ไม่ อาจจะเป็นเรื่องของ วัคซีนที่เราเคยฉีดในปี สองพันเก้า
มันเอาไปแล้วมันเชย
ห้าปีมันหมดอายุพอดีเลยครับ หมดอายุในปี สองพันสิบสี่ แล้วเข้า สองพันสิบห้า
ค่ะ
ก็เลยฉลองซะเลยต้นปี
เราได้ฉีดใหม่ไหมอ่ะต้องรอ
เออ คุณหมอนัดฉีดอีกทีวันที่ สามสิบ สิ้นเดือนนี้จนกว่าเชื้อและรอบแรกหมดก่อน
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถปลูกวัคซีนได้
วัคซีนอีกทีก็จะไปพี่ก็จะไปอีกห้าปีอีกห้าปีข้างหน้าพี่ก็จะป่วยอีก
ห้าปี ก็จะเป็นอีก คือตายแล้วครับอีกห้าปีข้างหน้าไม่พอ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้นแหมอีกห้าปีเองนะคะส่วนข่าวที่น่าสนใจของเราวันนี้นะคะช่วงระหว่างที่พี่ก๊อฟป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังไม่หยุดทำงานนะคะคุณผู้ชมไม่หยุดทำงานอ่ะไปเยี่ยมก็ยังตามข่าวอยู่เลยเขาไปถึงไหนยังไงแล้วแล้วมีแบบว่าถ้าเกิดว่าสามารถอะไรนะหิ้วถุงน้ำเกลือ
ครับ ก็ยังทำงาน ใช่
ใช่ไหมออกมาได้จะออกมาจะออกมาทั้งอย่างนั้นเลย
ผมผมคิดเลยนะ วันนั้นคุยกันที่ที่ที่นกไปแล้วก็แนนไปที่นั่งคุยกันว่า
ค่ะ
ผมยังยังเคยยังคุยกับนกเล่นๆเลยว่า แต่เอาจริงนะ
ค่ะ
ถ้าจัดได้ผมจัดในห้องห้องห้อง
จริงๆเจ้าของสถานีคุณมิ้นก็บอกว่า
ห้องคนไข้เลย
คือตอนที่เราไปเสนอก็น่าสนใจนะแต่ว่าผมเกรงใจโรงพยาบาลเดี๋ยวเขาจะด่า
<laughs>
<laughs> ว่าแบบว่าโอ้เล่นไปถ่ายทำไปรบกวนคนไข้ถึงที่เลยถึงบนเตียงเลยนะว่าจะไปนั่งเฝ้าไข้ใกล้เตียงแล้วก็สัมภาษณ์กันตรงนั้นเลยเพราะว่าตอนนั้นที่พี่ก๊อฟก็สามารถคุยข่าวได้ด้วยเพราะว่าตามข่าวตลอด
ใช่ครับ ได้ครับ ไม่ได้ไม่จริงๆแล้วสาสาเหตุที่ต้องอยากนอนพักเนี่ยก็ก็ฉวยโอกาสในการพักผ่อน
ค่ะ
ประจำปี ซึ่งปีนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้พัก ปีนี้ก็ถือว่าพักผ่อนเป็นเป็นเดือนแรกของปีแล้วจากนี้อีกสิบเอ็ดเดือนก็คงต้องลุยงานหนัก
ค่ะ ค่ะ พักจริงๆค่ะพักจนเจ้าตัวบ่นว่าเบื่อมาก
เบื่อมาก <laughs> พักจนแล้วแล้วทานหนักกว่าเดิมอะครับ
<laughs>
คือที่โรงพยาบาลมีให้สามมื้อผมทานอย่างน้อยเจ็ดมื้อต้องสั่งเองต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ต้องหิวเป็นระยะ
ขับกินเป็นเหมือนปอบเลยครับ <laughs> อยู่โรงพยาบาล
อ่ะระหว่างที่พี่ก๊อฟป่วยนะคะมีหลายเรื่องที่แบบว่าเราอาจจะเห็นได้ยินบางคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้เขางัดตู้ เอ ที เอ็ม กันแบบไม่ธรรมดามาก
อ๋อใช่ อ๋ออันนี้อันนี้เคสนี้น่าสนใจนะครับแล้วผมได้ข้อมูลล่าสุดโหน่าสนใจคดีนี้ผมถือว่า
ค่ะ คือ เขางัดยังไงเดี๋ยวค่อยดูพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังเพราะนกเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดรู้แต่ว่ามันไม่ธรรมดาสองก็คือเรื่องของชาวต่างชาตินะคะที่ที่ที่หลายคนบอกว่ามามาทำงานก็หลายคนเห็นข่าว
<laughs> ครับ หลายคนไปเห็นทางโซเชียลมีเดียมีการโพสต์แชร์กันใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
เอ่อ Instagram แต่มันมี
ค่ะ
ข้อมูลบางส่วนเนี่ยค่อนข้างผิดพลาด
ค่ะ
เนื่องจากผู้ที่ไปเห็นแล้วก็จะคิดเองว่าเขาน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ก็ไปโพสต์ในใน Facebook ว่าอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็ได้ติดตามเรื่องนี้แล้วได้เจอตัวจริง
ค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกันก็ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควร
อ่า เดี๋ยวเราจะได้ความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายคนได้ยินมาแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องที่กำลังเพิ่งจะระอุวันนี้
ครับ อือหือ
ทางโลกโซเชียลมีเดียเหมือนกัน
โอ้อันนี้ก็หนัก
เกี่ยวกับภูเก็ตบ้านเราด้วย
นะสากัน <laughs> ใช่ครับ
ค่ะอ่ะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามกันในช่วงของการติดตามรายละเอียดของข่าวเกาะกระแสข่าวรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ